สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะนำเสนอเครื่องตะบันน้ำนะครับ โดยที่มาและความสำคัญนะครับ คือเรามีฝายกั้นน้ำอยู่นะครับ ทีนี้เกษตรกรต้องการน้ำใช้ขึ้นที่สูง เราก็เลยประดิษฐ์ตะบันน้ำนะครับ โดยหลักการที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะเป็น
สมการแบร์นูลีนะครับ แล้วก็อัตราการไหลในท่อครับ
ส่วนหลักการทำงานเบื้องต้นนะครับ คือน้ำนะครับจะไหลจากฝายที่สูงนะครับ ลงมาตามท่อ น้ำก็จะมีความเร็วนะครับทำให้ดันฟุตวาล์วตัวนี้ปิด พอน้ำดันฟุตวาล์วตัวนี้ปิดปุ๊บน้ำก็จะไหลย้อนขึ้นมาสู่ฟุต check valve ตัวนี้ขึ้น air weir นะครับ พอน้ำไหลขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ฟุตวาล์วตัวนี้เปิดอีกครั้ง เป็นวัฏจักรการทำงานซ้ำๆนะครับ air weir นะครับ ก็จะดันน้ำให้ออกท่อตัวนี้นะครับ ขึ้นสู่ที่สูงนะครับ ซึ่งน้ำที่ได้นะครับ จะสามารถดันขึ้นสู่ได้สูงกว่าที่มาของต้นน้ำนะครับ ขอบคุณครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ ท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว ท่อนขนาดยาว สามเมตรห้าสิบเจ็ด เซน ท่อ พี วี ซี ขนาด สอง นิ้ว แบ่ง แปดสิบ เซน ข้องอ เก้าสิบ องศาขนาด หนึ่ง นิ้ว สามทางขนาด หนึ่ง นิ้ว เช็ควาล์ว พี วี ซี หนึ่ง ตัว ต่อตรง สอง นิ้วลด หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ตัว สามทาง หนึ่ง นิ้วลด สี่หุ่น หนึ่ง ตัว หางปลาไหลสวมท่อ สี่หุ่น หนึ่ง ตัว หัวอุดปิดตายขนาด สอง นิ้ว หนึ่ง ตัว กาวทาท่อ หนึ่ง กระปุก สายยาง หนึ่ง เส้น ท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว สวมกับต่อตรงท่อลด สอง นิ้วลด หนึ่ง นิ้ว แล้วก็อีกด้านสวมอุดปิดตาย สอง นิ้ว จะได้เป็นแอร์แวร์ยาว เก้าสิบเอ็ด เซน เนื่องจากหน้าตัดทางน้ำเข้ามีขนาดเล็กเราจึงทำการขยายหน้าตัดนำท่อ พี วี ซี สอง นิ้วที่เหลือมาต่อกับต่อตรงท่อลด สอง นิ้วลด หนึ่ง นิ้ว และสุดท้ายฟุตวาล์ว พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว